สวัสดีค่ะ ช่องพลายทองเงินนะคะ ค่ะก็มาถ่ายคลิปให้พ่อแม่ได้ชมนะคะ ตอนนี้พ่อพลายทองคำก็เดินทางมาถึงบ้านที่มานแล้วนะคะ ก็กำลังจะพาพ่อพลายลงจากรถนะคะ ใจร่มๆนะพ่อพลาย คำคูณคำคูณเด้อลงจากรถง่ายๆ ตอนขึ้นก็ขึ้นง่ายมากค่ะ เพราะว่า เจ้าของเก่านะคะ พาขึ้นรถ ควานเลนก็ได้ขึ้น ไปนั่งที่คอแล้วนะคะ เจ้าของเก่าก็ว่าพ่อพลายนี้ ใจดีมากนะคะ แต่เพื่อ ความไม่ประมาทนะคะ เพื่อความปลอดภัย เพราะว่าก็ต่างคนต่างใหม่นะคะ พ่อพลายก็ใหม่สำหรับเรา เราก็ใหม่สำหรับเขา แล้วก็พูดคนละภาษา
ได้เตยเลยไง แล้วคือวัตถุ ตัวเราเครื่องเสื้อผ้า
มาลุ้นค่ะช่วย พ่อพลายทองคำลงรถง่ายๆนะคะ ก็โชคดีมากเลยค่ะ ตอนที่เดินทางมา ฝนไม่ตกเลยค่ะ จนมาถึง ก่อนจะถึงอำเภอสตึก ก็มีตกลงมาบ้างเล็กน้อย ต้องปลดเชือกให้ก่อนนะคะ เพื่อเซฟความปลอดภัยนะคะ ระหว่างเดินทาง เพราะว่าการเดินทางก็ไกลค่ะ จากเชียงรายมาถึงที่นี่ก็ เป็นระยะเวลาหลายร้อยกิโลนะคะ ไป ไป ลงรถจากทองคำลงรถ ลงง่ายๆเด้อพระครูประกรรมคุ้มครอง พ่อใหญ่ ให้พ่อพลายลงรถง่ายๆ โอ้ อยากลงเร็วแรงแล้วค่ะโอ้ ลงเลยลงเลย ถอย ถอยทองคำถอย
โอ้เสียงกัน
ยากเหรอ
ช่วยมองเด้อให้กันเลือก แน่แน่ซ่อนรถเองเลย
ต้องใส่ปลอกขาให้พ่อพลายก่อนนะคะ เดี๋ยวถึงบ้านแล้วพ่อพลาย เดี๋ยวถึงบ้านพ่อเสกแล้ว อดทนหน่อยนะ
ต่อด้วย
น้องน้องน้อง
สั่งไม่พากันยังห่างๆ
ห่างกันไปมาทำไมเลยดิ
ช้างใหม่ควานใหม่นะคะ
ย่อยสว่างควางด้วยเราพี่เราแจ้ทั้งนี้
ก็ต้องขอบคุณนะคะ ทีมงานที่ไปด้วยกันนะคะควานตั้ม ควานแซมคุณปู่ลุนนะคะแล้วก็ควานพุทธนะคะ เนี่ยพอดีมีรถขนดินมาค่ะ ถอยก่อนนะคะรถถอยก่อนคุณปู่ก็มารับนะคะมารับพ่อพลาย เพราะว่าจะพาพ่อพลายมาอยู่ที่บ้านของคุณปู่ก่อนนะคะ
ทีนี้ก็ต้องอะไรสุด
ไปลามดู
ไม่ก็เราเปียกข้าง เล็กเราไปมุ้งเปียกข้างไงแต่ตู้ให้เนี่ยให้เนี่ยตู้ให้ตู้ให้ตู้ให้ไปเลย
คำคูณพ่อพลาย
เตะล็อกที่ฮะ
เฮ้ย
กินตะกว้างฮะ เรากินตะกว้าง ลองยิงโกยด้วย อ้าว เดี๋ยวเวลาเนาะ
งานเขาครับล็อก
เอาไปเนี่ย ยืดคลิก กินสองว่างห้าตัวเนี่ย
กูคลิงตามขั้นตอนไง
ตอนปลายเย็นยุ่ง
ใจเย็นยุ่งโดยอาจารย์ส้มยุ่งความรอยยุ่ง
ปลดโซ่ได้ต่อไปก็จะปลดปลดสองขานะคะให้กับ ทองคำนะคะ
ต่อโดนนึง คือไม่ต่อโดนสักสูง
น่าพี่เฟซบุ๊กจุ๊บเฟซบุ๊ก
นี่ แต่อันอมเบียงมัดมาช่วงไหนล่ะหนูอมอันเวลานอนเนี่ยอันเบียงมัดมาช่วงไหนล่ะมองเบียงมัดมองช่วงเสียงมองช่วงไหนล่ะ มองเงาเสียงสูงเนาะ
ถ่ายวิดีโอตอนแม่ไว้
ดูไปหมอหมอเถอะ ตัวมาซอยบ่ ตัวมาซอยค่ะ
อัน
เซอร์คลีนโดจะพูด
ต้องบวยเมื่อตอน
ซอย
ที่โดนลองอยู่ตะวันซอยที่นั่น
มองอย่างกับปลายเพิ่มกินเลย ไว้เด้อ
โทรศัพท์ถ่ายวิดีโอไว้
บิงโบตัว สะดวกที่เลยเนาะมัน
ไม่มันเอา
ทำไม
ใจมือแล้ว บิ๊กอย่างเงี้ยปลอดโต๊ะโต๊ะ ตรงนี้หน่อยเลยตอนปลายเดียวเลยปอกปุ๊บเลย
สร้างมันไม่บึนกว่ามันเตฮะ สร้างมันไม่กลัวบึนมันเต
บิ๊กบึ้นครับบิ๊กบึ้นได้เอาบิ๊กก่อน
ก็ ตอนนี้ก็ พาพ่อพลายทองคำมาอยู่ที่หลักของพ่อเสกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไม่มี เหตุการณ์ ใดๆนะคะที่ ทำให้ทำงานยากนะคะ เพียงแต่ว่าต่างคนต่างใหม่ก็มีระแวงกันบ้างนะคะ
แค่จบ
อันนั้น จะก้มให้ลงแล้วค่ะ ก็จะให้พ่อพลายนอนนะคะไม่ให้ก้มนะคะ ก็จะปลด ที่ ใส่งาออกนะคะเชือกที่ใส่งาออก
ไหนก็อย่างนี้แหละ
เออทองคำคำคำคุณคุณเด้อ
ว่าเราว่าเราพี่เหรอ
มอง
เกี่ยวอะไร
โอ้
มองพี่แม่พม่าอยู่เหรอ
มองคาบเด้อยวงเองไปมองแซงได้กี่นะเนาะเออ
เจ๊เนี่ยมีจิกกับล้อ เนี่ยมีจิกไอ้ลิงจีนเนี่ยก็ไม่
เออ นอนลงนอนลงนอนลง นอนลง
เอาเลยโอ้ยเอาเลย
เออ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 
เอา
เออเออเออ เก่ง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 ทองคำเก่งแล้วเก่ง
เลย เอาเชือกออกจากงานสิ เอาเชือกออกจากงานนั่น เมื่อวานทำไมทำเป็นอ่ะเออ
เออ
ไอ้แม่นาทีแอบเชี่ยท่วงให้ท่วงให้เนาะ
ต่างคนต่างระแวงกันนะคะ
มันมาไอ้
เจ้าอันมันดงดีใจมากแล้วก็ที่ กันกวักกันช่วงปูกวักอุปรมคุณก็แน่นอนมองลบไปที่ดุมมองดูเนี่ยมือบ้าที่จีเลยจีเลยจีเลยจีทุกเต้มง
มันยังว่าจังวัดลึก
เออ ในนางธรณีเจ้าที่เจ้าภูมิประเด็นเลย ช่วยปกปักรักษากวนเจ้าแบบบุญประสบจะอ่อนดีจีดูก่อนจะเงียบเงมดูอยู่ตะดุงโหเนี่ยจุงวัดมีไปกวนเจ้าบุญเต้ทางพระหูคุมกำพระมัวเถามัวลวงกวนเจ้าอ่อนวัดละดูเนี่ย
คุณปูรุ่นกับคุณปูเมาค่ะ ก็เส้นบอก เจ้าที่เจ้าทางนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ลบเซดูเสด็จเทอยู่รับไปลองไอ้เราด้วยเนี่ยอ่ะเนี่ยเป็นแบบบุญต่อโซ่
ปกปักรักษา
อะไรก็แบบเออ
นะคะ ให้ค้ำคูณค้ำคูณนะคะขอ
ค่าเจียงง่ายด้วย
โอ้ย ทำดู แล้วเจ้าไอ้นี่เส้นกลางเรารับรองได้แล้วพระหูคุมกำพระหมอเท่าหมอลวงหมอลุ่งแล้ว มันสมคุณที่นั่นในตลอดปีตลอดชาติเออ
สาธุค้ำคูณค้ำคูณเด้อพ่อพลายทองคำ
ไปด้วยต้องไปแอบที่ เพิ่มเราเซนเป็นเอก ไปอยากที่เหรอยังตอนนี้ที่เหรอ
เสร็จพิธีทุกอย่างก็ฝนตกลงมาเลยค่ะ
มาไปไล่สดตัวเอฟซีเราเตะกว่าไปเดี๋ยวตะลุนจะไปเอาแอบตอบ
ที่ตลาดดิ้งกูหนู
ตลาดดิ้งเย่อยู่น้ำแซ่แม่ดังไรดิ้งน้อยเย่
อาเจียงเลยอาเจียงได้
FC เนาะ FC น่ะดิ้งไว้เลยมั้ง
ก็มาอยู่ที่บ้านพ่อเสกก่อนนะคะ
ก็ได้โว้นะ
ค่ะพ่อพลายทองคำก็มาอยู่ที่บ้านพ่อเสกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เอาพี่เนาะ
ก็ต้องขอบคุณ
ไป
พ่อแม่ FC ทุกท่านนะคะ ที่
บันไดจริงกินมันดิ
เป็นกำลังใจนะคะ ที่เป็นกำลังใจแล้วก็ ช่วยนะคะ ช่วย พ่อพลายทองคำให้ได้มาอยู่ที่สุรินทร์นะคะ ขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งในช่องพลายทองเงินด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ